สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ ไฟฟ้าปวสเรียนอะไร ไปชมกันเลยครับ นักศึกษาระดับปวส ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาไฟฟ้าหรือไฟฟ้ากำลัง จะเรียนเกี่ยวกับความรู้ทางด้านไฟฟ้า ทางภาคปฏิบัติและทฤษฎี เพื่อเตรียมความพร้อมในการทำงานด้านระบบไฟฟ้าในโรงงานอุตสาหกรรม อาคาร หรือภาคสนามต่างๆ วิชาหลักๆที่ต้องเรียนในระดับปวสนะครับ ได้แก่ ทฤษฎีพื้นฐานทางไฟฟ้า เช่น หลักการไฟฟ้าเบื้องต้น วงจรไฟฟ้ากระแสตรง และกระแสสลับ กฎของโอห์ม เป็นต้นครับ เนื้อหาวันนี้ผมยกตัวอย่างมา 3 หัวข้อ 1. ระบบไฟฟ้ากำลัง 2. ระบบควบคุมอัตโนมัติ 3. โปรแกรมคอมพิวเตอร์ครับ 1. ระบบไฟฟ้ากำลัง การวิเคราะห์ระบบไฟฟ้า1เฟส ระบบไฟฟ้า1เฟสใช้ในบ้านพักอาศัยทั่วไป มีสาย2เส้น สายไฟกับสายนิวตัน แรงดันมาตรฐาน 220 โวลต์ในประเทศไทยครับ ต่อมาเป็นระบบไฟฟ้า3เฟสนะครับ ใช้ในอุตสาหกรรม โรงงาน หรือเครื่องจักรขนาดใหญ่ มี3สายไฟ เฟส R เฟส S เฟส T หรือเรียกว่า L1 L2 L3 และอาจมี N แรงดันไฟฟ้า 380 โวลต์ คือ Line to Line และ 220 โวลต์ Line to Neutral ต่อได้ 2 แบบครับ 1. แบบดาว 2. แบบสามเหลี่ยมครับผม หัวข้อที่ 2 นะครับ ระบบควบคุมอัตโนมัติ 2.1 PLC คืออุปกรณ์ควบคุมแบบดิจิตัลที่ใช้ในเครื่องจักรหรือระบบอัตโนมัติ ใช้เขียนโปรแกรมแบบ Ladder Diagram ครับ ใช้ควบคุมการปิดเปิดวาล์ว มอเตอร์ ไฟเตือน ควบคุมลำดับการทำงาน เช่น สายพานครับ 2.2 นะครับ ระบบควบคุมมอเตอร์ Star Delta Starter ใช้ลดกระแสตอนมอเตอร์เริ่มทำงาน แบ่งเป็น 3 ช่วง Star Relay และ Delta ครับ ใช้กับมอเตอร์ 3 เฟสขนาดใหญ่ครับ แล้วต่อมานะครับ VFD ใช้ควบคุมความเร็วรอบของมอเตอร์ ได้อย่างแม่นยำ ควบคุมได้ทั้งความเร็ว แรงบิด ทิศทางการหมุน เหมาะกับพัดลม ปั๊มน้ำ สายพานครับ หัวข้อที่ 3 นะครับ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ 3.1 โปรแกรม AutoCAD การเขียนแบบไฟฟ้าในโปรแกรม AutoCAD เป็นการสร้างแบบแผน หรือแผนผังวงจรไฟฟ้า โดยใช้เครื่องมือของ AutoCAD เพื่อให้การออกแบบระบบไฟฟ้ามีความถูกต้อง ชัดเจน และสามารถนำไปใช้งานได้จริงครับ 3.2 นะครับ โปรแกรม Arduino Arduino เป็นบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ที่ใช้ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ โดยเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C หรือ C พัดนะครับ หรือเรียกง่ายๆ C บวกๆครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ